กินนมก่อนนอน กินนมก่อนนอน เก่งมาก กินนมก่อนนอน แล้วก็เดี๋ยวนั่งพัก เนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปนอนนะลูกนะ เด็กชายพรรษาทิพย์อำมาตย์ คืนนี้ฝนตกด้วยนะลูก ลมเย็นเลย ดูดเต้าเก่งแล้ว โอ้ยหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว นี่คืออาการของเด็กหลังกินนมเสร็จนะ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มครึ่ง หลับจริงจังเลยนะลูกชาย เดี๋ยวแม่ฝากกับป้าเนียนไว้นะ แม่ไปอาบน้ำก่อนนะ ลูกชายนะ 20 นาทีให้แม่แวะไปอาบน้ำแป๊บนึงนะครับ หลับนิ่ง